สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ วันนี้มาพบกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับทำกินทำขายนะครับทำสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่าง แล้วก็ท่องเที่ยวบ้านกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับพร้อมกับรายงานน้ำในเขื่อนป่าสักด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำในเขื่อนป่าสักนะครับจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจุดสี่เจ็ดนะครับเหลือแค่อีกจุดสองนะครับเหลือแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สองเปอร์เซ็นต์ จุดห้าสามนะ สองจุดห้าสาม ครับผมก็จะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับคิดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะถึงแล้วใช่ไหมครับถ้าฝนตกนะครับอย่าง อย่างต่อเนื่องทั้งภาคเหนือน้ำจะไหลมาจะใช้เวลาประมาณ เจ็ดวันนะครับมาถึงเขื่อนป่าสักนะครับจากแม่น้ำเพชรบูรณ์อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นภาพ react นะครับจากปีเก่าๆแล้วก็ พูดนะครับอัพน้ำในเขื่อนป่าสักณปัจจุบันนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับพร้อมกับมีคอนเทนต์ทำกินทำขายนะครับก็เป็นพวกปลาส้มนะครับที่เป็นแสนวิวแล้วนะครับพัฒนาไปสู่ล้านวิวนะครับก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็วิธีการทำหมูแดดเดียวของเจเอที่อร่อยมากแล้วก็แบ่งปันสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับรวมถึงปลาส้มปลาจีนปลาส้มฟักปลาส้มแผ่นแหนมหมูแหนมเนื้ออะไรเงี้ยปลาแห้งนะครับหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวนะครับมีการท่องเที่ยวบ้านๆนะครับกับ YouTube จ๊ะเอ๋ Channel นะครับก็อาจจะไปต่างจังหวัดนะครับแต่ช่วงนี้ <laughs> ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเดินทางไปถ่ายทำนะครับท่องเที่ยวต่างจังหวัดคิดไว้ว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีวันที่ พาตัวเองนะครับแล้วก็ครอบครัวเนี่ยไปท่องเที่ยวนะครับไปท่องเที่ยวอยากพาคุณแม่ไปท่องเที่ยวนะครับชมบรรยากาศดีๆจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เนาะในช่วงหมดฤดูฝนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับทำอาชีพใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel นะครับในการทำกินทำขายนะครับทำสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับแล้วก็ท่องเที่ยวบ้านกับจ๊ะเอ๋ Channel ขอบคุณที่มาฟังน้ำในเขื่อนป่าสักวันนี้เนาะจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะครับ